สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กหงส์นะครับ วันนี้อยู่กับ
อ่ะ
ตังกุยและผมแจ็คกี้ ก็
ครับผม
ทั้งสองคนก็มีสภาพร่างกายไม่พร้อมเหมือนนักเตะลิเวอร์พูล
อ่าก็
คุณตังกุยนี่ก็เพิ่งไปทำรากเทียม
ใช่มันถึงถึงแบบ บางทีฟันเราก็ไม่มันถึงเวลานะเออมันก็อ่อนแอกันไปก็เนี่ยต้องต้องทำรากเทียม
เขาใช่ ใส่รากเทียมแล้วก็
ใส่รากเทียม
บวมอยู่เนี่ย
มันก็ระบมอยู่
ดื่มได้ไหมดื่มไหมดื่มดื่มน้ำอะไรได้ไหม
นะเขาต้องเจาะลง ดื่มน้ำอะไรก็ได้ครับ
ดื่มน้ำอะไรก็ได้โอเค แล้วเคี้ยวนี่ปกติไหม
ก็ยังต้องระวังอยู่
ก็คือเราก็จะไม่เคี้ยวข้างที่ทำรากอะไรเงี้ย
เออเหมือนเราไปถอนฟันมาแหละพี่
แล้วก็เคี้ยวข้างหนึ่ง
ใช่หรือว่าต่อให้เสร็จสมบูรณ์
ใช้สายยางที่บอกว่าใช้สายยางดูดเข้าไป
ฮะ มันไม่ขนาดนั้นหรือต่อให้เสร็จสมบูรณ์หมดเรียบร้อยแล้วอ่ะคุณหมอก็แนะนำว่ามันก็
<laughs> อ่า
อาจจะรับ รับอาหารที่มันแข็งแข็ง เหมือนแบบฟันปกติไม่ไม่ค่อยได้ถนอมมันหน่อยประมาณนี้
เฮ้ยเราเราไม่เคยเคี้ยวน้ำแข็งไม่ต้องห่วงแล้ว
เหมือนบางทีเราเคี้ยว
เคี้ยวอะไร หมูหมูกรอบอ่ะ
อ่ะอะ อะไรกรอบๆอาจจะมันที่มันแข็งแข็งอ่ะก็เขาก็จะแนะนำว่าอาจจะอาจจะค่อยๆค่อยๆระวังหน่อยถนอมมันนิดนึง
คือเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่พออายุเกินขึ้นห้าสิบเนี่ยพี่กี้ก็จะไม่จะไม่กินของแข็ง
อืม
เออก็จะกินพวกพวกปลาพวกอะไรแบบง่ายๆไป
อืมอืมอืมใช่
ใช่ไหม ไม่ต้องมาใช้เสียเวลาเคี้ยวเยอะ
เออมันอาจจะแบบใช่
ใช่ไหม เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำกันเดี๋ยวขอคำแนะนำหน่อยเพราะว่ารากฟัน
เดี๋ยวพี่พี่หนุ่มก็ต้องไปทำเหมือนกันใช่ไหมหมอคุณหมอแนะนำ
ก็ใช่ฟันเริ่มโยกแล้ว
นะ
เออใช่ป่ะ
ก็ เป็นไปตามมันก็เนี่ยเราไม่เคยทำเลย ผมไม่เคยมีสิ่งแปลกปลอมแบบว่า
อืม
อะไรเข้าร่างกายเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้มันจะอยู่ไปอีกนานเลยนะก็อ่ะก็ทำรากเทียมมานะครับ
อืม ส่วนพี่กี้ก็มีเริ่มแพ้ฝุ่นแล้วเริ่มแบบ
เริ่มเลยใช่ไหม
อยู่ๆก็คันคอ
อ่า
<coughs> ไอมาไอแล้ว
เฮ้ยโอ้โหนี่พูดถึงว่านี่สั่งได้เลยนะ
<laughs> อ่ะก็วันนี้
เราก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนนักเตะของเรา
เหมือนเหมือนนักเตะลิเวอร์พูลที่เราจะพูดถึงวันนี้
นักเตะของเรา ใช่
อ่ะ
<coughs> ก็คือแอนแอนดี้โรเบิร์ตสันล่าสุดก็ไปเจ็บอีกเล่นไม่ถึงเล่นไม่ครบครึ่งแรกด้วยนะสามสิบเจ็ดนาทีก็เจ็บแล้วแล้วก็เปลี่ยนตัวออก
ทำไมทีมอื่นเขาถอนตัวกันง่ายฮะเราไม่เห็นจะคิดจะถอนตัวกันบ้าง
สนับสนุนโดย Suzuki Super Platinum Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
แล้ว
ฮะ
ล็อบโบเนี่ยโรเบิร์ตสันเนี่ยเจ็บจากเกมทีมชาติประจำเลยเจ็บเกือบทุกรอบเลยนะ
เออ
เขาแบบ
ก็เนี่ย คือถ้านับ
เขาคงใส่เต็มที่อ่ะ
พูดถึงเด็กพวกเราลิเวอร์พูลเนี่ยถ้านับดาวรุ่งเนี่ยก็เกือบสิบห้าคนนะที่ไปเล่นใน International FIFA Day
ใช่ กระจายไปใช่ใช่
อ่าเนี่ยล็อบโบนี่ก็เล่นกัปตันสกอตใช่ไหม
ชุดใหญ่ชุดเล็ก กัปตันสกอตแล้วมันมีบางช่วงเนี่ยเล่นแบบเต็มเกมทั้งสองนัดเลยก็มีคือแบบโรเบิร์ตสันเนี่ยนะนะครับ
ก็เขามีความภูมิใจอะนะแต่จริงๆของวันนี้มันก็ถ้าเป็นอุ่นเครื่องอะไรเพราะนี่มันอุ่นเครื่องนี่
อืม เกมอุ่นเครื่อง
ก็คือ
ไอ้ไอ้ที่ว่าเล่นเต็มเก้าสิบนาทีสองนัดนั่นก็อุ่นเครื่อง
เพราะ FIFA Day ของยุโรปมีแค่สามคู่ใช่ไหม
หมดละอ่าใช่
ที่เป็นในไอ้
เพลย์ออฟ
เพย์ออฟยูโรก็ได้แล้ว
ชิงตั๋วสามใบสุดท้ายจอร์เจียได้
ก็ยินดีกับโปแลนด์ อ่ายินดีกับจอร์เจียที่ถล่มไทย แปดศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเราก็
เขาน็อกกรีซนะใช่ไหม
แล้วชนะจุดโทษกรีซและอีกทีมยูเครนยูเครนเป็นทีมเดียวที่ชนะในเวลา
ชนะจุดโทษ อืมที่เหลือ
ชนะนะไม่ต้องยิงจุดโทษ
ที่เหลือยืดเยื้อหมด
โปแลนด์ยิงจุดโทษ เวลโหเสียดายมาก
โปแลนด์ต้องมีจุดโทษเลยเหรอโอ้โห
ยิงโทษกับเวล
เกือบไปละเกือบไปนะ
ชนะห้าสี่ ส่วนจอร์เจียชนะกรีซ สี่สอง จุดโทษนะ
ใช่ แต่จอร์เจียนี่
นี่เราก็จะได้เห็นผลงานของปีกไคนาโปลีนะ
ควิชาควารัสเคเลีย
ควิชาควารัตเวเลีย
แต่ว่ามันก็มันก็เห็นภาพเราก็ได้เห็นภาพที่มันน่าประทับใจนะแบบแฟนบอลลงไปในสนามอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นความมันนี่เป็นหน้าประวัติศาสตร์ของเขาอะเขาไม่เคยไปทัวร์นาเมนต์ใหญ่เลยนะครับ
ถ้าเราถ้าเราชนะเกาหลีใต้ในบอลโลกล่าสุดเราก็น่าจะลงมาเยอะนะ
อะจะยังไม่ได้ไปอ่ะสิพี่ยังไม่ได้ไป
ใช่ไหม อ๋อยังไม่ได้ไปใช่ไหมอ๋อ คนละเรื่อง
<laughs> ต้องเป็นเกมแบบที่ชิงตั๋วแล้วเราได้ไปเนี่ยเออ
แต่แต่ว่าแต่ว่า ยังไม่ได้แข่งกับเกาหลีใต้เราก็เราก็ในโซเชียลเราก็ชนะเขาไปเยอะแล้วนะ
เยอะละเยอะละ
<laughs> ว่าเราสายอวยเราเยอะเหลือเกินอ่ะ
ก็แต่
เออ มันทำให้คนเนี่ยไปตั้งความหวังไง
ให้ ให้กำลังใจกันแต่
ไอ้ให้กำลังใจอันหนึ่งนะ
อืม
อวยนี่มันอีอ่างนะอวยนี่มันไม่ได้ให้กำลังใจนะ
เออก็แบบว่า ทุกทุกอย่างดีหมด
อวยนี่มันคือบิ้วไง
ทุกอย่างดีหมดอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออให้กำลังใจมันก็อีกเรื่องนะ
อ่าอ่าอ่า
ถูกป่ะ
ต้องต้องแบบว่า
ตัวบางทีมันอวยแล้วมันลืมความจริงไงว่าเฮ้ยฟุตบอลเรามันยังต่างเขาอยู่
อ่าอ่า อ่า
ในทุกๆแง่ทุกมุม
ก็ เกมล่าสุดก็ได้เห็นว่าเออเกาหลีใต้มาตรฐานก็สูงจริง เราก็ต้องต้อง
มันมีนะมีเม้นด้วยนะ ผมว่าเกาหลีใต้ก็ไม่เท่าไหร่
ว่า อ๋ออันนี้ก็
เราก็เลยบอกนี่ขนาดเขาไม่เท่าไหร่นะเขายังชนะสามลูก
อันนี้ <laughs> อันนี้อาจจะ
แล้วเขาถ้าเขาเท่าไหร่นี่จะเท่าไหร่วะเนี่ย
อันนี้อาจจะเกินไปนิดนึงเออไม่เท่าไหร่
เออ เขามองยังไงว่าดูคนละบอลกับเรา เออเนี่ยคือเราไม่ได้ว่าทีมชาติเรานะคือเราก็เข้าใจอยู่แล้วเรารู้น้องๆโค้ชดีเขาทุกคนทำ
<laughs> อ่ะ ไม่ไม่ไม่เออเออ ถูกต้องเราเข้าใจมาตรฐาน
ทำงานเต็มที่แต่ว่าเขาดีกว่า <laughs> แต่เราไปยกระดับจาก
มีเกาหลีใต้ไม่เท่าไหร่ด้วยเหรอ
เราเออเรายกระดับจากการอวย
เราประมาทเอง
<laughs> เราเราประมาทเอง
มี มีด้วยเหรอ
ไม่ไม่มีไม่มีเลยเราประมาทเอง
อ่ะทีนี้
<laughs> โอเค
ทีนี้ปัญหาของลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคมันมันไม่ถึงกับเป็นปัญหามากนักเพราะว่าฤดูกาลนี้
อ่า
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราจะไม่มีโรเบิร์ตสัน ถูกไหมเพราะว่าเขาก็เคยเจ็บมาก่อนหน้านี้
ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ไปแล้ว
นะแล้วก็ ใช่แก้ไขได้ไปแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยเพราะว่าโจโกเมสเล่นได้แล้วตอนนี้คอสตาซิมิกัสก็ยังอยู่เพราะนั้นมีตัวที่เล่นเนี่ยสองคน
คอสซาสมิกาตอนนี้กำลังใจไม่ดี
ตกรอบ
ตกรอบ
ตกรอบนะฮะก็เพราะนั้นสิ่งที่เรารอดูก็แค่ว่าอาการบาดเจ็บของโรเบิร์ตสันเนี่ยมันจะหนักหนาแค่ไหนแต่ว่า
อืม
ไม่น่ามีผลกระทบอะไรในเรื่องของ อ่าผลงานในสนามนะเพราะโจโกเมสก็เล่นได้แต่ก็แน่นอนแหละนักเตะหายไปอีกคนนึงมันก็อาจจะรู้สึกว่าแทนที่จะมีทีมครบๆ
อืม ศักยภาพอ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเตะพวกยูโรปาลีกพวกอะไรใช่ไหม
ใช่มันอาจจะถี่
ใน เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนักเตะก็จะกลับมาไงใช่ไหมพวกโชต้งโชต้าอะไรเนี้ย
อาทิตย์นี้เจอไบรตัน อ่า อ่า
ก็เดี๋ยวก็จะหายเจ็บกลับมาใช่ไหม
ไล่ไล่เรียงกัน ก็เออคราวนี้มันก็มีหลายคนนะเราเช็คสักนิดหนึ่งเนี่ยอย่างคอนเนอร์แบดลี่นี่เล่นทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก
ก็เป็นคนยิง <laughs> เกมเนี้ยเป็นคนยิงชนะเพราะเพราะสกอตแลนด์เขาเจอไอร์แลนด์เหนือแล้วคอนเนอร์แบรดลีย์ก็ยิงประตูชัย
เออ แต่ก่อนเป็น ใช่แต่ก่อนเป็น Home Nation ไง Home Nation นี้จะมีไอร์แลนด์เหนือมีสกอตมีเวลมีอังกฤษไม่มีแล้วเขายกเลิกไปแล้ว
Home Nation เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนอะ เหมือน เหมือนจตุรมิตรสี่เศร้า
เออเออถูกต้อง
แบบนั้นเลย
อืมไม่รู้เราไปเลียนแบบเขาหรือเขาเลียนแบบเรา
ก็คือฟุตบอลใน ฟุตบอลในเครือเขาน่าจะเรียนแบบเรา
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าวแหมจตุรมิตรมีมายาวนาน
เอาแต่ Home Nation เขามาตั้งแต่แรกไม่เหรอ
เขานานกว่า
<laughs> โธ่ ก็สมาเอางี้
เขามาตั้งแต่มันจะร้อยปี
ส สมาคมฟุตบอลอังกฤษสกอตแลนด์ไอร์แลนด์เหนือเวลส์เนี่ยเขาก่อตั้งมาไล่ๆกัน
ใช่ใช่ใช่
ศตวรรษที่สิบแปด
ต้องบอกว่าร้อยกว่าปีที่แล้วอ่ะ
เกินเกินร้อยห้าสิบอ่ะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดหมดอ่ะ
เออไม่ใช่หนึ่งเก้าไม่ใช่หนึ่ง
ก่อนฟุตบอลเอฟเอครับอะไรจะระเบิดก่อนบอลอาชีพอีก
ศตวรรษที่สิบเก้า
เขาเรียกเป็นสิบเก้านะ
ถ้าศตวรรษก็คือสิบเก้าศตวรรษที่สิบเก้าก็คือหนึ่งแปดทั้งหลายอ่ะ
อืมสิบเก้าเขาจะบวกให้ครั้งหนึ่ง
หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งแปดเก้าเก้าเนี่ยเขาเรียกศตวรรษที่สิบเก้า
อืม ของเขาก็สมาคมเขาหนึ่งแปดประมาณ หกเก้าหกอะไรพวกเนี้ย
หกอ่าหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดหกอะไรแถวๆนี้
หนึ่งแปดหนึ่งแปดหกอะไรทำนองนี้แต่เขาก็เลยจะเขาเลยเล่นบอลกันตลอดนะ
ใช่ใช่โอ้โห นานจริง ใช่
เพราะบอลทีมชาติแมตช์แรกก็คือสกอตกับอังกฤษ
นั่นแหละ
ถูกไหมอันนี้คือ
เออ
international เกมแรกของโลกใบนี้
ใช่ อ่า เกิดมาก่อนฟีฟ่า
ก็เอาสามารถเออ
ฟีฟ่าเลยเอาเขาลงไม่ได้ไงเขาเลย
ไม่ได้เลย
<laughs> เขาเลยต้องแยกเป็นสี่
คุณ
สี่อะไรนะสมาคมอ่าสี่สมาคมไม่เหมือน
เอ่อ สี่สมาคม ก็เลยเปิดช่องว่างให้ บางดินแดนที่อาจจะอยากจะเป็นสมาคมฟุตบอลได้
อืม
อาจจะไม่ต้องมีคำว่าทีมชาติใช่ไหมอย่างพวกซานมาริโน
อืม ใช่ใช่ใช่
ไออันดอร่าอะไรเงี้ยที่ไปแฝงตัวอยู่ในซานมาริโนก็อยู่ในอิตาลีใช่ไหม
อืม
อันดอร่าอยู่ในพื้นที่สเปนใช่ไหม
สเปนอ่า ใช่
เออ
ประมาณนั้น
มันก็ มันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ก็คือก็เท้าความนิดหนึ่งเพราะว่าแบดลีย์ไอร์แลนด์เหนือเจอสกอตมันก็นึกเขาก็นึกถึงภาพเก่าๆแต่คนดูก็เยอะนะ
อ่า เยอะใช่ไหม
เยอะที่คนดูเขาเต็มอยู่แล้วไง
สกอตนะครับ
อืมก็อ้าวแบดลี่นี่คือเล่นครั้งแรกเลย แหมสุดยอด
เกมนี้เล่นตำแหน่งวิงแบ็คขวานะแล้วก็ทำประตูเลย
เขาเขาเล่นเซนเตอร์สามคน
อ่าคือคนคนอื่นๆเขาไม่ได้มีปัญหาบาดเจ็บอะไรกลับมาก็โอเคแล้วล่ะพี่
ก็มีโดมินิกโซบอสไล
นะ อ่า
ยิงประตูเป็นกัปตันฮังการี
ใช่ไหมอ่า
สองศูนย์ชนะโคโซโวแต่นี่เป็น
มีก่อน เออ
friendly match
อ่า
อ่า
เนี่ยล็อบโบเขาก็เพิ่งไปเจอฟานไดมาก่อนหน้านี้เกมก่อนเนี่ยเพราะว่าเขาเจอฮอลแลนด์ไง
แล้วโดนมาได้เตะเลยหรือไง
โดนปรากฏว่าสองเกมนี้สกอตแลนด์โดนอ่วมเลยนะครับเกมนั้นโดนไปสี่นะมั้ง
เอ่อแล้วก็ โคลัมเบียเนี่ยเขาเล่นที่อังกฤษใช่ไหม มีชนะแล้วชนะโรมาเนียที่มาดริด
อ่า
ชนะสเปนที่ลอนดอน
ชนะสเปนใช่
ก็เท่ากับว่าลุยดิอาซไม่ได้บิน
อ่าไม่ต้องไม่ต้องเดินทางอ่าส่วนใหญ่
ไม่ได้แบบว่าไปไม่ได้กลับบ้าน ก็ดี
ถ้าเกิดทีมอเมริกาใต้ถ้าเกิดไม่ใช่ไปเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอ่ะ แล้วเป็นโปรแกรมอุ่นเครื่องเขาส่วนใหญ่
เนี่ยสมาคมเขานะ
ส่วนใหญ่อุ่นในยุโรปทั้งนั้น
สมาคมเขาแก้ปัญหาได้ดี เขาตัดปัญหาไม่ต้องคิดมากเพราะนักบอลเขาส่วนใหญ่
อืมเขาเขาก็คงดูใช่ ใช่ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่
ใช่
ไอ้พวกนั้นต้องบินมา
ใช่แต่ว่าแฟนบอลจะ
อืม
ผมว่าแฟนบอลเขาคงไม่
เฮ้ยเขามีนะคนพัดถิ่นเขามีเยอะไอ้แม่คนพวก community เขาไงโอ้ยอย่างในอังกฤษพวกโคลัมเบียก็ไม่น้อยนะ
อ๋อก็ให้ก็ให้คน อ่าให้คนที่มาทำงานในยุโรปหรืออะไรเนี้ยไปดู
อ่ะอย่างมาดริดเนี่ยไม่ต้องพูดเลยโคลัมเบียนี่ใช่ไหมพวกอเมริกาใต้
เพียบ อ่า เออ
ชุมชนเขานี่บางทีเป็นหลักหมื่นนะใช่ไหม
เออเพราะว่ายังไงเนี่ยคนในประเทศได้ดูแน่ๆอยู่แล้วตอนตอนคัดบอลโลก
ได้ดู อ่า
อ่าก็ก็ถือว่ากระจายกันไป
อืม
ให้ให้คนโคลอมเบียคนอาร์เจนตินาคนบราซิลลูกไปที่ไปทำงานต่างประเทศในยุโรปเนี่ย
อืม
ได้มีโอกาสดูทีมชาติตัวเองเออก็ถูกเออก็จริงก็จริงนะใช่ใช่ใช่
ใช่ ก็ดีอาร์ตนี่เล่นไม่เต็มเกม
อ่าก็ดีแล้วพี่
assist <laughs> แล้วก็มีโกนาเต้
นะครับ
ก็ยังจะให้เล่นอีกเหรอ
ทำไมอะ <laughs> ดีแล้ว
เล่นกับฝรั่ง มันก็เล่นกับเล่นเก้าสิบนาทีเลยกับฝรั่งเศสเนี่ยแพ้ชิลีไหมอ่ะ
ดีแล้วนะก็ให้มีเกมหน่อย
เอ้ยชนะชนะขอไป
อย่างเงี้ยถือว่าเป็นเกมที่เราได้ประโยชน์นะ
โจโกเมส
โกเมสเขาขึ้นหิ้งไปแล้ว
ล่าสุดลงแทนจอห์นโซนแล้วจอห์นโซนเล่นสิบนาทีออกอ่ะ
เขาอาจจะตึงๆของเขา
ไควอลเกอร์ล่าสุดก็เล่นไปยี่สิบนาทีออก
แล้วอาจจะตึงๆของเขา
อืมฟันได อันนี้เราพูดฟันไดเล่นทั้งทั้งแมตช์
เขาฟันไดเขาต้องเล่นเต็มเต็มอยู่แล้ว
โคดี้กาโปก็เริ่มเริ่มสถานการณ์ก็เริ่มเหมือนสโมสรแล้ว
ดี ดีขึ้นเหรอ
เปล่าตัวสำรอง <laughs> ถูกเปลี่ยนลงไป <laughs> เนี่ยล่าสุดนะครับ เนเธอร์แลนด์แพ้เยอรมันไงโอ้โหเยอรมันนี่เขาอุ่นเครื่องกับขาใหญ่เลยนะ
ผมบอกให้เลย ฝรั่งเศส
เขาชนะฝรั่งเศสเสร็จเขาชนะฮอลแลนด์เฮ้ยโนนากมันนี่สร้างเขาเรียกว่าเรียกศรัทธาไง
ฮอลแลนด์ ใช่ เดี๋ยวไปดูรอบสุดท้ายดีกว่าพี่
แต่คิดว่า
เสียวๆอยู่เนี่ยเยอรมันอ่ะ
ไม่เขาดึงโทนี่โค้ชกลับมาแล้วไง
อ่าใช่อันนี้สำคัญ
เขาดึงตัวมันกลางมันไม่มีตัวทำเกมอ่ะแล้วโค้ชที่เล่นบอลทัวร์นาเมนต์มันเล่นสบายอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่โทนี่โครส comeback กลับมา อืมอืม
แล้วก็ตอนนี้น่าใช้เลียนแบบอาร์เตต้าแล้วใช้ไกฮาวเวิร์ดเล่น false nine
อ่าอ่า
เห็นไหม แล้วก็คู่เซนเตอร์ก็มาจากไอ้เลเวอร์คนหนึ่งโจนาธานทา
เพราะเขา อ่าเพราะเขาต้องหาทางให้พร้อมที่สุดนะนะ
รูดิเกอร์
ในการในการเป็นเจ้าภาพอ่ะ
ไม่ลง น่ากลัวนะเยอรมันคือคืออาจจะไม่ได้ว่าขี้เหร่เหมือนที่เราเห็นนะอาจจะดีขึ้นนะ
เออ คือเราไปจำภาพว่าเขาตกรอบแรก
เนี่ยเอาคิมิชไปเล่นแบ็คขวาแล้วอ่ะ
ฟุตบอลโลกอ่า
อันนี้เขาหาคือนายกมันก็พยายามหา จะมันได้แบ็คขวาก็ไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็ต้องพยายาม
อ่าเพราะช่วงหลังคิมมิชเขาก็เล่นแบ็คขวาที่บาเยิร์นละเพราะเขาโดนไอ้เจ้าพาฟโล
และใช่และเจ้าและเจ้ามิดฟิลด์ตัวรับอ่ะ
พาฟโลวิช
นี่แหละนี่ตัวจริงทีมชาติ
เล่นดีมาก
แล้วยังมี ฟอร์เรนเวิร์ดอีก
อ่าใช่
เนี่ยเห็นไหมไม่ธรรมดานะพูดไปพูดไปพูดมานี่ตัวเขาใช้ได้นะนะ
ยิงฝรั่งเศสอืม อืม ใช้ได้อยู่นะ
ถ้าใครฮาวเวิร์ดเล่นศูนย์หน้าก็ไม่ขี้เหร่นะ
ใช่ใช่เพราะฟอร์มเขากำลังดีด้วยอันนี้
เออแล้วก็ได้โค้ชมาคุมกลางเนี่ย
อ่าอันนี้พูดถึงเยอรมัน
ใช่ไหม แล้วคุณก็มีมูเซล่า
ของเราไม่มีเยอรมันเลยนี่
มีมูเซล่ามีนาบี้มีอะไรพวกนั้นอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็คือตัวผู้เล่นเนี่ยดีคือในบอลโลกสองพันสอง
เออ
สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบสองตัวผู้เล่นเขาก็ดีแต่ว่า
ดี
ผลงานออกมาไม่ดี
โค้ชไม่ดีเหรอ <laughs> แพ้เกาหลีแพ้ญี่ปุ่นทั้งนั้นอืมอ่ะ
ใช่ อ่ะ
ของซิมิการ์ดก็อ่ะแพ้จุดโทษผลแล้วเล่นร้อยยี่สิบนาทีอีก เนี่ยเมื่อคืนเนี้ยเออคืนวันอังคารเล่นร้อยยี่สิบนาทีเลยกับ
ออก
กับจอร์เจีย
นักเตะสำคัญออกไม่ได้
อืมออกไม่ได้
อืม
และแต่ว่าไม่ได้ยิงจุดโทษนะ
แล้วทำไมไม่ให้ซิมิการยิง
ก็ดีแล้วถ้ายิงไม่เข้าเดี๋ยวก็จะเป็นแพ้รับบาปไง
อ๋อ
แล้วก็มีนักเตะระดับเยาวชนมีฮาวิเอเลียต ที่ไปเล่นทีม ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับมีชาเลลคอนซ่า ใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีลุคแชมเบอร์
อังกฤษอืม
มีไคท์กอร์ดอน
อืม
ลุยส์คูมาส
อ่า
ก็มีเทเลนส์ไมล์คนนะที่เล่นเวลอยู่อายุยี่สิบเอ็ดปี
อ่า อ่า เจเดนก็มีสิเจเดนแดน
เอ่อเจเดนเจเดนแดนไอ้นี่นี่ไม่บอกอืม
เจเดนแดนกับไอ้ ใช่ สามคนน่ะไอ้ดาวดาวรุ่งของเราอะนีโอนี่
ใช่ป่ะ อืม
แล้วก็ไอ้กองหลังอีกคนหนึ่ง
อืม
นันโลหรืออะไรนะนะสามคนก็เพราะนั้นก็กระจายกันไปสิบกว่าคนอย่างที่พี่หนุ่มบอกนะ
ใช่ สิบห้าเนี่ยเขาบอกนับมาสิบห้า
ก็มี ก็โอเคก็มีเจ็บกลับมาคนเดียวโรโบโรเบอร์สันนะครับรอรอแค่เช็คว่าเขาจะเอ่อเจ็บมากน้อยแค่ไหนระยะสองสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนนะครับ
ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เจอไบรตัน
เดี๋ยวไบรตันเตะก่อน
วันพุธก็คง recovery กัน เบาๆไปพักอ่ะพฤหัสถึงกลับมานะ
อืม
จะมีเวลาซ้อมสามวันนะ
อืม
พฤหัสศุกร์เสาร์
อืม
แล้วก็เตะวันอาทิตย์
อืม
ที่สามสิบเอ็ด
วันนี้วันอะไรแล้วนะวันนี้วันพุธใช่ไหมอืมอืม
ใช่ วันนี้วันที่เรา
Recovery พฤหัส
ทำคลิปเนี่ย recovery ฟื้นฟูร่างกาย
ใช่ใช่ ก็ยังดีกลับมาเตะ
ก็ดีได้สามวันก็ยังมีเวลาลงแต่ว่าก็แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะเจอไบรตันเสร็จวันที่สี่ใช่ไหม
อืม
พฤหัสวะ
พฤหัส
วันที่สี่เตะไง ลิเวอร์พูลอ่ะ
ไอยูโรป้า
ไม่ใช่ดิพรีเมียร์ลีกไหมอ่ะ
โอ้
แล้วก็ไปเจอแมนยูวันที่เจ็ด
เออใช่มีกลางสัปดาห์นี่
พฤหัสมีครับหนึ่งนัด
ใช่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  นะ นะ
เจอใครสักทีมเนี่ย
ดูแป๊บหนึ่ง
ฟูลแลมป่ะใครไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่ฟูลแลมไม่ใช่ พฤหัสเนี่ยมีหนึ่งนัด
ดูแป๊บหนึ่ง อืมอืม
เชฟยูว่ะ เชฟยูเชฟยู
ใช่ไหม
เชฟยูไนเต็ด พฤหัสเจอเชฟยูเสร็จวันอาทิตย์ศุกร์เสาร์ไป สองวันวันอาทิตย์เจอแมนยู โอ้โห
เจอเจอไบรตันกับเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในบ้านทั้งทั้งทั้งสองเกม
อ่าใช่แล้วก็เดี๋ยวไปเยือนแมนยูวันที่เจ็ดไง
อืม
นั่นก็ถือว่าเป็นนัดสำคัญเหมือนกันเพราะว่า
อืม
เพิ่งไปแพ้มาในเอฟเอคัพ
อืม
แล้วแมนยูเขาเล่นในบ้านเขาก็มั่นใจไงเวลา
อืม
ตอนนี้ลิงคอบบี้เมนูนี่ล่าสุดก็เป็น Man of the Match นัดเสมอเบลเยียมอีกโอ้โห
อ่า
ตอนนี้กำลังแบบเฟื่องเลยอะเมนูอะ
ก็กำลังเล่นดีคอบบี้เมนูนะครับ
ก็เมนูนะไม่ใช่เมนูนะอ่านให้ดีไปเรียกเมนู
นะ ก็ ชาวภาษาอังกฤษคนคน
คนคนอังกฤษเขาเรียกเมนู
นักผู้บรรยายเขาเรียกเมนูใช่ไหมเขาเรียก
เออเมนู
M A I N น่ะเขาอ่าน M A N เป็นเป็นหลักเมนู
ก็มีคนแย้งไงว่าอ้าวพี่แล้วอย่างนี้
เมนู
จี เอช เอ ไอ ไม่ไม่ไทยแลนด์เหรออ้าว
อ๋อ
เอาเฮ้ยมันก็ไอ้ยังไงดี
เออเขาก็ถูกของเขานะ
เออเขาก็พูดถูกแต่ว่าเราอาจจะชื่อไทยอ่านจะอ่านผิดก็ได้นะ
หรือว่าเรา เราเออเราอ่านผิดไปตลอดจริงๆเราคือประเทศไทยแลนด์
ไม่ไม่เราไทยแลนด์อาจจะต้องเขียนอีกแบบ
อ๋อเขียนอีกแบบ
อาจจะไม่เขียนอย่างนี้ไง
เออ
อ่ะเพราะ เอ ไอ เนี่ยภาษาอังกฤษมันเป็นสระ เอ นะ
อืม
อ่ะอย่างอย่าง main เงี้ยคุณอ่าน ไมเหรอ
อืมเมน
pain เจ็บปวดอะ
อืมถูกต้อง
train
training
เออเป็น try เหรอใช่ไหมเออเห็นไหม
ใช่
pain gain main
ใช่ใช่
again
ไม่เดี๋ยวเราค่อยๆปรับกันเพราะเราตอนแรกเราอ่านแบบแยกคำ
เออเออ wait ไง wait
เมนูเมนู
wait รอคอยอ่ะไม่เราไม่อ่านไวอ่ะ
อ่า
อ่าใช่ไหมอันนี้เราก็บอกว่าเพราะคนอังกฤษเขาออกแบบนี้
ใช่ waiting อืมอืมคนอังกฤษเขาออกเสียงแบบนี้อืม
เออ คนอังกฤษออกเสียงแบบนี้แล้วอย่าเราอย่ามาเอา
อ่าเมนู
อย่ามาเอาคำว่าไทยแลนด์มามามา
อ่าอ่า
มาตะแบง
อ่า <laughs> โอเคนั่นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะ
เมนูกินอะไรดี
ก็มีเมนู
เขามีเมนู
ไม่ใช่เมนูแบบนั้นแต่เมนูแบบนั้นเราต้องเขาฝรั่งก็อ่านว่าเมนู
อ่ะ เมนูใช่ครับ
เมนูอีกโอ้
เพราะเป็นตัว ยู
เราเนี่ยเรียกบ้านเราเนี่ยเรียกเมนูเมนูอาหาร
เขาเรียกเมนูถูกต้องครับ
อ่าแต่ว่าถ้าไปที่ที่อังกฤษ
ไปอังกฤษนะอย่าไปเรียกเมนูนะเมนู
อังกฤษเขาก็ถ้าเรียกเมนูเขาเขาจะงงๆมันจะต้องเมนู
เมนูเขาอะไรเมนู เมนูยูตัวยูอ่ะ
เมนู แมนยู
แมนยู
ขอแมนยูหน่อย
<laughs> ภาษาอีสานแล้วแมนยูอ่ะแมนยู
แมนยูแมนยูนะอ่ะโอเค ก็ถือว่าคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วกันเรามาลุ้นอาการบาดเจ็บของโรเบิร์ตสันนะครับ
ก็คือใช่ใช่ มันเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์
ใช่
อืม
You Mean More นะฮะหงแดงรายเดือนนะครับจริงๆก็มีออกฉบับใหม่อีกมาแล้วนะครับแล้วก็ยังมีรายเดือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงอาร์เซนอลนะฮะแล้วนอกจากนิตยสารรายเดือนนะฮะก็จะมีรายสัปดาห์อย่าง Star Soccer รายสัปดาห์นี่ก็สี่ทศวรรษได้แล้วมั้งนะครับแล้วก็ยังมีรายวันหนังสือพิมพ์นะครับกีฬาสยามสปอร์ตพูล X ตลาดลูกหนัง X Star Soccer รายวัน X นะครับอ่ะก็ฝากกันไว้สำหรับสื่อสิ่งพิมพ์นะครับทาง Siamsport ก็ยังคง ผลิตมาวางจำหน่ายกันก็
ครับผมอ่ะ
หาซื้อได้ตามแผงหนังสือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหรือจะเป็น add ไลน์ก็ได้พี่หนุ่มนะครับ
ครับครับ
add ไลน์ Siamsport ช็อปนะครับรวมไปถึงอาลาดินออนไลน์
อ่ะแล้วก็พิเศษสุดนะครับเป็น
ครับ
Exclusive รีบๆเพราะนะครับสิบห้าพฤษภาคมนี้หมดเขตแล้วสำหรับคนที่สมัคร ชมแพ็กเกจ J-League รายปีสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส เท่านั้นครับรายปีคือห้าเก้าเก้านะครับเฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส ในระบบเดือนรายเดือนเติมเงินแล้วก็ เอ ไอ เอส Fiber ทรี เนี่ย สมัครแพ็กเกจ J-League รายปีมีสิทธิ์ลุ้น ไปชมฟุตบอล J-League
อืม
ทั้งหมดแจกเนี่ยสี่รางวัลรางวัลสองที่นั่งไปเที่ยวญี่ปุ่นนั่นแหละไปเที่ยวญี่ปุ่นถ้าไปดู
อืม
J-League นะครับ มูลค่ารวม หกแสนสี่หมื่น บาทนั้น
อืม
สมัครแพ็กเกจกดดอกจันหกเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยมโทรออกหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอ ถึง สิบห้า
อืม
พฤษภาคมนี้นะครับ วันที่ สิบห้า มิถุนายนจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่าน Facebook Siamsport ไปดู J-League
อืม
ไปดูลีกอาชีพอันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย
อ่า
นะคุณผู้ชมนะเออ
นะครับ ใช่ครับอ่าแล้วช่วงท้ายนี้นะครับขอขอบคุณ SUZUKI Platinum Deal Suzuki Super Platinum Deal ขั้นกว่าของความคุ้มค่ากับส่วนลดรวมสูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เหลือราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาท และ Suzuki Ciaz เหลือราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท พร้อมขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน รับดีลคุ้มสุดๆได้ตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ suzuki dot co dot th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ เค แบงก์ ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลกเสี่ยงเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง เค แบงก์ ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official เค แบงก์ Live หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณครับ Horizon สามร้อย Shine Your Elegance โดดเด่นทุกความเป็นคุณ พรีเมียมสกูตเตอร์ขนาด สามร้อย ซีซี รถจักรยานยนต์พรีเมียมสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์ มาพร้อมระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี รอบคัน พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light เรือนไมล์ดิจิตอล Full Function ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ชุดตกแต่งพรีเมียมกับโครเมียมรอบคันด้วยเทคนิค Satin Chrome ท้ายรถรูปทรงเพรียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนภายใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วยไซส์รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น มาพร้อมโปรร้อน Summer Hot Deal ทั้ง voucher และของแถมแบบจัดเต็ม มูลค่าสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ฟรี voucher หนึ่งหมื่น บาท ฟรี หมวกกันน็อก Horizon สามร้อย Special Collection มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี ชิลหน้ามูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี ประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปี มูลค่ากว่า สามพัน บาท ฟรี ค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อัลฟาโวลันทิส ดอท คอม และ Facebook Alpha Volantis
อ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ SUZUKI THE KOP END สวัสดีครับ
ครับ